ของขวัญสำหรับภรรยาพร้อมแล้ว แก้วเก็บความร้อนที่มีลวดลายนกกระเรียนแกะสลักนี้ มีความหรูหราอย่างสง่า ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้แล้วในการมอบให้ภรรยา พกพาสวยกระทัดรัด ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนหรือออกไปเที่ยว อยากดื่มน้ำก็หยิบออกมาดื่มได้เลย สะดวกและสะอาด และยังมีถังสแตนเลส 316 ใช้งานได้อย่างปลอดภัย วางในกระเป๋าหรือใส่กระเป๋าเสื้อ ไม่มีการรั่วซึมแน่นอน สวยงามและใช้งานง่ายจริงๆ
ครั้งแรกที่เห็นแก้วเก็บความร้อนสวยขนาดนี้ ภรรยาชอบตั้งแต่แรกมอง ภายในทำจากสแตนเลส 316 เก็บความร้อนได้ดีมาก น้ำยังคงร้อนตลอดทั้งวัน มีห่วงเล็กๆติดมาด้วย ถือสะดวก คว่ำก็ไม่รั่ว ตัวเล็กกระทัดรัด ใส่กระเป๋าหรือกระเป๋าเสื้อได้ง่าย พกออกนอกบ้านสะดวกมาก
สำหรับผู้หญิงที่มีรสนิยม ควรมีแก้วเก็บความร้อนที่มีความหมายดีนี้ ลวดลายนกยูงแกะสลักบนตัวแก้ว เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามและความสวยหรู ดูหรูหราอย่างมีระดับ ทำจากสแตนเลส 316 เก็บความร้อนได้ดีเยี่ยม น้ำยังคงร้อนตลอดทั้งวัน ขนาดเล็กกระทัดรัด พกติดตัวไปไหนมาไหนได้อย่างง่ายดาย
วันเกิดของภรรยาใกล้เข้ามาแล้ว คุณเตรียมของขวัญให้ภรรยาพร้อมหรือยัง ถ้วยน้ำที่สลักลวดลายนกกระเรียนแนวคลาสสิกนี้ มีความหรูหราอย่างสง่า ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าของขวัญให้ภรรยาอีกแล้ว ขนาดเล็กกระทัดรัดและน่ารัก เมื่อไปเยี่ยมบ้านผู้อื่น หรือออกไปเที่ยว อยากดื่มน้ำก็เอาออกมาดื่มได้เลย สะดวกและสะอาด และยังมีเนื้อในทำจากสแตนเลสเกรด 316 ใช้งานแล้วปลอดภัย วางทิ้งไว้ในกระเป๋าหรือใส่ในกระเป๋ากางเกง ก็ไม่รั่วเลย สวยงามและใช้งานง่ายจริงๆ
นี่คือถ้วยเก็บความร้อนที่ฉันพกติดตัวไปทุกที่ตลอดทั้งปี เวลาออกไปข้างนอกก็นำชาผลไม้ใส่ไปด้วย มีเนื้อในทำจากเซรามิกสีขาว คุณสมบัติในการเก็บความร้อนดีมาก ฝาปิดยังมีฟังก์ชันวัดอุณหภูมิ เพื่อป้องกันไม่ให้ปากไหม้ ลวดลายบนตัวถ้วยงดงามแบบดั้งเดิม มีความหมายถึงความโชคดี ถือในมือแล้วดูมีระดับ ขอแนะนำให้ทุกคนจริงๆ
ของขวัญที่เตรียมไว้ให้ญาติ พอได้รับมาก็อยากเก็บไว้เอง มีความหรูหราอย่างสง่า ใครจะปฏิเสธได้ ขนาดเล็กกระทัดรัดน่ารัก กำลังพอดีมือ ลวดลายโบตันบนตัวถ้วย แทนความหมายถึงความมั่งคั่งและการอยู่ร่วมกัน มีเนื้อในเคลือบเซรามิก เก็บความร้อนและความเย็นได้ยาวนาน พร้อมฝาปิดที่สามารถตรวจสอบอุณหภูมิได้ตลอดเวลา ในฤดูหนาวชงชาร้อนก็ไม่ต้องกลัวปากไหม้ ครอบครัวได้รับแน่นอนจะชมแบบเงียบๆสำหรับคนที่ชอบคลิกลิงไม่ให้พลาด